วันนี้หลังจากที่เราว่างจากศาสนกิจนะ เสร็จจากศาสนกิจที่วัด ก็มาหายายตาลนะ ได้ข่าวว่ายายตาลไม่ค่อยสบายนะ วันนี้เราจะมาหายายตาลที่ทุ่งนายายตาลวันนี้นะ ทุ่งนายายเอมเนาะ เพราะยายตาลอยู่กับยายเอม ยายเอมเป็นแม่ของเจ้า เดี๋ยวจะลงไปหายายตาลก่อน ไม่รู้ว่ามีใครอยู่หรือเปล่า ลงมาหายายตาลแล้ว ได้ข้าวกล่องมาเหมือนเดิม อยู่หรือไม่อยู่ คือมิดซีรีวะ หรือเพิ่นไปอยู่นำยายหวินบ่วะ ยาย ยาย นอนวะ นอนบ่ ไหน คือบ่เห็นเกิบ ยายตาลนอน แน่ นอนโคโลอยู่ ใครเนี่ยแต่บ่เมือปะ ใช้หม่องเปิดไฟน่ะ หม่องเปิดไฟบ่มีบ่ทางในน่ะ ใช่ โอ้ โอ้ นี่บ่ โอ้ มืดกะด้อเฮ้ย แผงโซลาร์เซลล์ อยู่ท่งนาบ่มีไฟ เป็นจั่งใด ฮะ กินข้าวแซ่บอยู่บ่ นี่คือจั่งเว้าค่อยแท้บัดนี้ ว้าย บ่มีแฮงแล้ว ว่า ลุกนั่งบ่ได้บ่ เออ เอาเซาไวๆ บัดนี้ ได้กับข้าวมาตอนนี่ ข้าวผัด ที่วัดก็ยะอุ้ยหลาย ดีละเฮ็ดนั่นแล้ว บอกนั่นเขาแล้วก็เลยมานี่ ลุกนั่งได้อยู่บ่ ลุกนั่งบ่ได้ก็ต้องลุกดอก มันเจ็บหม่องใดมันเจ็บนั่น ฮะ
โอ้
เวียนหัว
มันสิปิ้น
ว่า ในกระโตได้สันเจ็บอยู่บ่ ในกระโตได้เจ็บอยู่บ่
เออ ขอโทษทีละคนย้อน มัน บ่ เหงา ฉันฝ่ามือของคนล้ม
โอ้ ไปเฮ็ดแนวใดคือล้ม มันวินบ่จั่งล้มน่ะ
ดีๆ อยู่นี่แหละ ข้อยย่างไป ใครอยู่ เพิ่นยังเอาข้อยคืนมาถึง
เออ
ทำลูกหูคันไดนั่น แล้วเลย
ว่า
ฮอดหั้นเลยวิ่งจึ้งเฮามาทางพี้
เออ
จ้ะ
ผู้ใดมาเห็นใช่ปะนี่นะ ล้มเหิงอยู่บ่ เขาจั่งเห็นนะ
ก็เห็นอยู่
ล้มแล้วเขาก็เห็นโลดบ่
เออ แต่ ท้องเอ็มมัน
เออ
เอ็มก็อยู่อยู่ มันมาเอายับมาพี้ วินเลย
โอ้
แล้วข้อยสิเซา กินยาอันนั้นข้อยบ่กล้ากิน
กินยาหยังบัดนี้
ยาพารา
กินแต่ยาพารานะบ่
เออ กินเทื่อนึง
โอ้
แม่ก็เอิ้นให้กินเทื่อละครึ่งเม็ด
เออ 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 ผสมเอาบ่ บดเอาบ่
เออ ก็
เออ
กินกับผู้เขาความช้าเนาะ
เออ เออ
ว่าจะบุญเทมก็ใจ เออ เอายาพาราให้กิน
ว้าย ยาพารายาสามัญประจำบ้าน <laughs> บ่เป็นหยังดอก เออ เออ
ถ้ามันตกพุ้น ถ้าตกพี้เด้ ตำไม้ตำตอก กระโพกข้อยก็ยังซ้ำคือ เออ ฝ่ามือนี่มันกระถังลง ของลงทางยืนกระถังลง
หลับตาได้วินอยู่บ่ ถ้าหลับไว้ตาน่ะ
หลับไว้น่ะไคอยู่
เออ มันถืกแสงถืกหยังมันก็วินนะ เออ แล้วก็หลับ วินก็เมื่อยซะก่อน นั่งหลับตาเซาเมื่อยซะก่อน วินเนี่ยเฒ่าแล้วประสาทสัมผัสเฮาบ่ดีแล้ว
เขาเกิดมาเลี้ยงลูกจนฮอด 90 ปี เลี้ยงลูกเก้าคนก็ใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาว
เออ
ข้อยบ่เคยไปเป็นเลย
โอ้ย
อันนี้เขาทั้งนอนก็ได้กินได้ เป็นวินลุกบ่ได้กินทั้งนอน เขาตักใส่บ่ได้ อาเขาทอดใส่เขาเห็นหัว
เออ
กลืนได้ กินได้
หากวินซื่อ
หากวิน
เออ เออ ระบบประสาทเฮาแหละบ่ดีแล้ว ประสาทสัมผัสเฮาบ่ดีแล้ว บ่ถืกดอกยานะ มันวินมันเฒ่าแล้ว
มันบ่มีเนาะ
เออ
แต่แล้วยาเฮาถืกมดถืกแมง ยามันปิว
เออ
มันเบ้ออยู่ บ่เบ้อ
มันปิวแล้วเฮ้ย เฮาแฮ่งอยู่แต่น้อยจนใหญ่ ก็ใช้มาตลอด บ่เห็นเป็นพี่สัง เออ มันเฒ่า
เออ เขาก็ว่าอย่างนั้น
เออ สิว่าแนวใดมันก็บ่ผิดหยังแล้ว มันผิดสังขารเจ้าของ
มื้อวันศีล ก็คือฮอดอยู่ คือฮอดน้อย ของลูกเจ้าของบ่มาจักคน อยากมาฟังมันเว้า
เออ
มันก็วันศีลเขาว่า ให้น้อยบันดลบันดาลขึ้นฮอดผู้ข้าเด้อ
เออ แล้วมาอยู่ว่า
นี้พวกลอกมันแรกมาอีหลี
โอ้
ข้อยก็ต้องมาคืนทางให้
เออ มาแล้วเขาเลยเว้านำ เว้า
เออ
โง่โหโมดนำ
จนเถงมันจึงมือ
โอ้
ตู้จนพาเขามาผัดมันมือแล้ว มันบ่กินน้ำ
เออ
อันนี้ เออ ก็จักผิดอันนี้ข้อยว่า
เออ เอาแจ้งว่าเป็นหยังดอก
งานการช่างก็มีแต่มัน
เออ
ให้วินหากับมือเลย
เดี๋ยวให้เพิ่นอยู่กินข้าวแลงที่เพิ่นให้บ่อยู่
เออ เขาก็เวียกเขา เขาสิมาใหม่ พริกจักท่าแล้วมื้อนี้น่ะ
เอ๊ะ
โอ้ เพิ่นอยากลุก เอา เพิ่นลุกซั่น เพิ่นอยากลุกนั่ง เออ ข้าวผัด กินข้าวผัดมื้อนี้ กินข้าวแต่ข้าวผัด <laughs> มื้อนี้ว่า เออ เออ มื้อนี้ข้าวผัดหลานมื้อนี้
โจมมาแล้วหั่นน่ะ แต่มันก็โจมแล้ว
เออ โจมมากะย่า โจมมากินของหลานแล้วมื้อนี้นะ เออ
เอิ้นเพิ่นอยู่ เพิ่นหากบ่รับ เพิ่นไปไส เพิ่นก็อีการเฮ็ดอุปลุกนั่นล่ะ
โอ้ มันก็คนมาเอ็ดนี่
เออ
พอบุญเอ็ด
โอ้ เออ อย่าเขาเวียกเขานะ กิน
น้ำของครูบาบ่มี
บ่กะย่าดอก ข้อยกินมาอิ่มคักแล้ว
ล้างคอแล้ว
รอล้างแล้ว เพิ่นกินแล้ว เออ
จะปวดใดบ่
เด้ พี่เพิ่นเอาลงตาราง เออ กินข้าวซะก่อน ยามกินข้าวก็อยู่นำลาวนั่นล่ะหวา กินข้าวก็ได้อยู่นำตลอดบ่
โอ้ย ก็แนวนี้ล่ะ ข้อยก็ดี
เออ อยู่นำเพิ่นตลอด น้ำก็ได้หาเพิ่นกิน หาเพิ่นแค้นเพิ่นหยังนั่นแหละ เบิ่ง
ตั้งไว้ให้นี่แล้วไผก็แลกเปลี่ยนกันอยู่กับตุ้ยก็ดี
ตั้งแล้วหาเพิ่นกิน หาเพิ่นแค้น เพิ่นสมัครเพิ่นหยังนะ คือผู้เฒ่าแค้นข้าวเอาบ่ทัน
มันเป็นหยัง
ว้าย เอากินข้าว กินข้าวได้ก็ได้แฮงล่ะ
อีเอ็มได้ข้าวผัดมาแต่วัด
เออ
มันข้าวผัด ข้าวต้ม
ข้าวต้ม เออ ข้าวต้มเพิ่นต้ม
เอากิน เอากิน บ่ บ่ ไปนั่งหันมันเพิ่นเอาไปอีก
ก็เลยได้กินบ่บัดนี้
ชิมเบิ่ง คือแซ่บ
เออ
กินจนหมด
เออ เขาพิมพ์เฮ็ด แม่ต้อมเฮ็ด
ตอนเที่ยงเขาบ่ให้กินแล้ว ย้านเพิ่นบ่อยาก
บ่ โอ้
ยายวินน่ะกิน โอ้ย แซ่บแต่เราอะ
เออ คักจะหวานกินแต่เช้า
ว่ามื้ออื่นเขาสิเฮ็ดข้าวต้มปลา
อ่ะ ยายตาลกินข้าวแล้ว ข้าวยายตาลมาให้สู่เบิ่ง